ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ อิชิอิเจอปราการหลังใหม่สูง สองเมตรหนึ่งเซนติเมตรสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ดวลกับทางทีมชาติเกาหลีใต้แล้วโดยการนี้ทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยอิชิอินะฮะได้รับร่างยักษ์ร่างใหม่เข้าสู่ทีมเพิ่มต่างอย่างแน่นอนหลังหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเดินทางเข้าชมเกมของเชียงรายที่ผ่านมาหนึ่งในนักเตะที่มีความโดดเด่นและก็มีสิทธิ์ถูกดึงตัวเข้าสู่ทีมชาติช้างศึกชุดใหญ่นะฮะ คัดบอลโลกมีนาคมนี้ดวลทีมชาติเกาหลีใต้คือมาโก้บารินีปราการหลังร่างยักษ์ลูกครึ่งไทยอิตาลีวัย ยี่สิบห้า ปีเจ้าของส่วนสูง สองเมตรหนึ่งเซนติเมตรที่ถูกส่งลงมายืนเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงพร้อมกับโชว์ฟอร์มแกร่งพาทีมเก็บชัยชนะนัดล่าสุดช่วยทีมเคลียร์บอลในจังหวะสำคัญไปได้ถึง ห้า ครั้งนี่แหละครับเซนเตอร์แบ็กตัวจริงชั้นยอดที่ทางบาซาอีได้เห็นกับตาทั้งเรื่องของอายุความสูงหากเขาคนนี้ได้ไปอยู่ในมือของอิชิอิมีสิทธิ์ที่จะถูกพัฒนาและก็ยกระดับ skill ไปได้ไกลอย่างแน่นอนในครั้งนี้นะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเช็คทีม ที สาม ที่เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดกันสักหน่อยก็แล้วกันโดยกันนี้อัปเดตทีมในศึกฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณศึก ที สาม นะฮะที่การันตีการเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ว่าจะมีใครกันบ้างมาดูกันได้เลยนะโดยกันนี้เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นในช่วงนัดสุดสัปดาห์นี้เราก็จะได้เห็นทีมที่เข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกกันครบแล้วของศึกไทยลีกสามโดยยังมีอีกสี่โซนที่ต้องลุ้นในเกมนัดสุดท้ายนั่นคือโซนกทมโซนเหนือโซนตะวันตกและก็โซนภาคใต้สำหรับทางด้านของทีสามที่เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เมื่อต่อไปนี้กลุ่มประเทศไทยตอนบนพิษณุโลกยูนิตี้โซนภาคเหนือแม่โจ้ยูไนเต็ดหรือว่าพิษณุโลก เอฟ ซี โซนภาคเหนือศรีสะเกษยูไนเต็ดโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือสายมิตรกบินยูไนเต็ดโซนภาคตะวันออกบ้านค่ายยูไนเต็ดโซนภาคตะวันออกกลุ่มประเทศไทยตอนล่างนั้นก็จะมีบางกอก เอฟ ซี โซนกรุงเทพมหานครมอนอตกรุงเทพหรือว่าสมุทรสาครซิตี้หรือชลบุรียูไนเต็ดนะฮะโซนกรุงเทพอ่างทอง เอฟ ซี โซนภาคตะวันตกมปทุมธานี เอฟ ซี หรือว่าราชประชา เอฟ ซี โซนภาคตะวันตกสงขลา เอฟ ซี โซนภาคใต้พัทลุง เอฟ ซี หรือปัตตานี เอฟ ซี โซนภาคใต้ในขณะนี้นะถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันกำลังแข่งขันกันอย่างเมามันเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เจ้าเช็คพร้อมช่วยทีมแม้ว่าเข้าแคมป์หลังเพื่อนก็ตามทีโดยทางด้านของสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยอัปเดตความพร้อมของตนเองล่าสุดในช่วงซ้อมปรีซีซั่นกับทางด้านของคอนเซสโปรต้นสังกัดก่อนที่จะเปิดสนามนัดแรกเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เพิ่งจะช่วยทัพคอนซะลงหวดเกมอุ่นเครื่องแบบปิดที่จังหวัดอาคุมาโมโตะในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยยิงได้ หนึ่ง ประตูด้วยในเกมดังกล่าว ช่วยทีมคอนซะถล่มคู่แข่งขาดลอยไปถึง ห้าต่อศูนย์ โดยเจ้าเช็คคนนี้ก็เปิดใจหลังซ้อมกับทีมนะว่าตอนนี้ตนเองนั้นพยายามจะเร่งความฟิตของร่างกายให้ทันเพื่อนร่วมทีม เพราะตนเพิ่งจะกลับมาเข้าแคมป์เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจบภารกิจกับทางทีมชาติไทยในเอเชียนคัพที่กาตาร์ ส่วนเกมแรกก็ยังไม่แน่ใจนะว่าโค้ชจะเลือกให้ตนเองนั้นลงสนามหรือไม่ ก็ต้องลุ้นกันอีกที แต่ตนนั้นก็พร้อมช่วยทีมอย่างเต็มที่แน่นอนนะสำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันของฮอกไกโดคอนซัสโปรจะออกไปเยือนอวิสปาฟุกุโอกะในศึกเจวันลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ หนึ่ง วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสองนาฬิกา ณ สนามเบสเดงกิสเตเดียมในขณะนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาดามแป้งนัดคุยด่วนกับทางผู้ตัดสินหลังมีข้อผิดพลาดต่อเนื่องในขณะนี้ โดยงานนี้มาดามแป้งไม่อยู่นิ่งเฉยนะฮะ นัดคุยกับทางผู้ตัดสินในช่วงเย็นของวันนี้ หลังกลับมาแข่งขันในเลกที่สอง ได้ได้มีเหตุการณ์ดราม่าเกี่ยวกับการตัดสินอย่างต่อเนื่อง โดยอย่างที่ทราบกันดีนะว่าหลังการกลับมานะฮะ ลงแข่งขันในช่วงเลกที่สอง ได้เกิดเหตุการณ์ปัญหาและก็ดราม่ามากมาย ถึงกรณีในการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินทุกระดับชั้นของการแข่งขันในไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง และไทยลีกสาม โดยล่าสุดนั้นมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคมฟุตบอลเองก็ไม่นิ่งนอนใจ เตรียมนัดพูดคุยเพื่อจะแก้ปัญหาดังกล่าวกับทางด้านของบรรดาผู้ตัดสินแล้วจากการรายงานเปิดเผยเลยนะว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้แจ้งหมายด่วนเพื่อทำการเรียกประชุมพูดคุยกับผู้ตัดสินรวมไปถึงผู้ที่ประเมินผู้ตัดสินชาวไทยทั้งหมดณที่ทำการ ของสมาคมชั้นสองในช่วงของเย็นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเพื่อจะหาแนวทางนะฮะและก็ลดปัญหาจากการผิดพลาดในการตัดสินที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับไม่ใช่แค่ไทยลีก อิชิอิพร้อมส่องฟอร์มนักเตะไทยในเจลีกด้วยในขณะนี้โดยทางมาซาอิชิก็พร้อมส่องฟอร์มสี่นักเตะไทยที่ค้าแข้งในเจลีกอย่างสุภโชคเอกนิษฐ์แพทริกและก็เกียรติพลที่จะเตรียมเปิดฉากซีซั่นใหม่ สองพัน ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ เล็งใส่ชื่อติดโผติดทีมชาติไทยลุยคัดบอลโลกสองเกมสำคัญดวลเกาหลีใต้ในช่วงเดือนมีนาคมความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาสดาอิชิที่เดินหน้าส่งผลงานนักเตะทั้งในระดับไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองเพื่อจะหาผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะฮะติดทัพช้างศึกลงเตะสองแมตช์สำคัญในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่จะพบกับเกาหลีใต้ทั้งสองนัดในช่วงเดือนมีนาคมล่าสุดนั้นเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ได้ตระเวนไปชมเกมการแข่งขันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งที่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดชัยนาทและก็จังหวัดขอนแก่นวางแผนดูฟอร์มนักเตะไทยในปัจจุบันที่ค้าแข้งอยู่ที่ต่างประเทศญี่ปุ่นทั้งสองแข้งในศึกเจลีกหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติดาวเตะของทางด้านของฮอกไกโดคอนเซสโปรเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งจากอุระวะเรดและก็สองแข้งของนาราครับสโมสรในเจลีกสามอย่างแพทริกกุนสตาฟสันและก็เกียรติพลอุดมโดยกุนซือในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีรายนี้ที่เกิดและก็เติบโตที่จังหวัดชิบะบนแผ่นดินอาทิตย์อุทัยต้องการขุมกำลังที่ผลงานยอดเยี่ยมและก็เข้ากับระบบการเล่นของช้างศึกยุคปี สองพันยี่สิบสี่ ไปต่อกรกับโสมขาวซึ่งวางเป้าหมายต้องเก็บแต้มให้จงได้ทั้งสองนัดในการเปิดโอกาสผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สามต่อไปตามเป้าหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของบาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำทั้งนี้สถานการณ์ของกรุ๊ป สี่ หลังลงเตะไปแล้วทีมละสองนัดอันดับหนึ่งเกาหลีใต้ชนะไปสองนัดมีทั้งหมดหกแต้มอันดับสองทีมชาติไทยชนะหนึ่งแพ้ไปหนึ่งมีสามแต้มอันดับสามเป็นทีมชาติจีนชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มและก็อันดับที่สี่เป็นทีมชาติสิงคโปร์แพ้รวดยังไม่มีคะแนนในครั้งนี้ โดยสำหรับโปรแกรมสี่เกมสุดท้ายของทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะฮะพบทีมชาติเกาหลีใต้และนัดที่สี่วันที่สิบหกมีนาคมพบกับทางด้านของเกาหลีใต้เช่นกันแต่เป็นนัดเหย้านัดที่ห้าวันที่หกมิถุนายนพบจีนนัดเยือนนัดที่หกวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนพบกับทางด้านของสิงคโปร์นัดเหย้านั่นครับถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงงานนี้ซิโก้แจ้งข่าวดีดึงสามแข้งดีกรีทีมชาติไทยร่วมทัพของอันฮานอยนะโดยโค้ชซิโก้ยืนยันข่าวลือดึงนักเตะไทยมาร่วมทัพของอันฮานอย เอฟ ซี ลุยศึกวีลีก สองพันยี่สิบสาม เป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอยเท่านั้นสำหรับทางด้านของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเพิ่งจะพาของอันฮานอย เอฟ ซี ต้นสังกัดใหม่เปิดบ้านเอาชนะโฮจิมินห์ไป สองต่อศูนย์ ในการแข่งขันศึกวีลีก สองพันยี่สิบสาม แมตช์เดย์ที่ เก้า วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยหลังเกมโค้ชซิโก้เองก็ได้เปิดใจถึงประเด็นที่มีการพูดถึงกันในโลกโซเชียลมีเดียที่บอกว่าอดีตกุนซือช้างศึกอยากจะดึงลูกศิษย์สมัยคุมทีมชาติไทยประกอบไปด้วยกวิน ธรรมนันท์ ธีรทรบุญมาทันและก็ชนาธิปสงกระสินมาเสริมแกร่งให้กับทางทีมของอันฮานอย เอฟ ซี ซึ่งโค้ชซิโก้เผยถึงเรื่องนี้นะว่าข่าวลือแบบนักเตะไทยเป็นเพียงแค่ข่าวลือกันในโซเชียลครับ ตอนนี้เรามีฟิลิปเหงียน และก็บุญเทียนดุง ตำแหน่งผู้รักษาประตูอยู่แล้ว เคสของกวินจะย้ายมาคองอันฮานอยจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก ส่วนกรณีของธีราทรกับทางชนาธิปเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่ลือในโซเชียลมีเดียในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ